สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Realiable Channel นะครับ วันนี้เรียวก็จะมาสอนวิธีการตีบอส Chesed Extreme ประจำ raid บอสสหพันธ์นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันได้เลยฮะ ก็สำหรับใครที่เล่นมานานแล้ว ก็สามารถข้ามไปยังช่วงที่สองได้เลยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเน้นของผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คือจะเน้นตัวยืมเป็นหลักนั่นเอง ก็สำหรับทีมแรกนะครับ ก็จะเป็นของสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันค่อนข้างยากนะครับสำหรับ Chesed ก็เลยจะแนะนำว่าให้ใช้ <coughs> สองทีมนะครับ อาจจะต้องยอมเสียตั๋วเพิ่มขึ้นหนึ่งตั๋วนะครับ แต่ก็คงจะคุ้มค่ากับการลงแหละเนาะหนึ่งตั๋วเพื่อให้ลง Extreme ได้นะครับ <coughs> สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ตัวที่ต้องยืมจะมีทั้งหมดสองคนในตี้แรกนะครับ นั่นก็คือตัวมุสกิปีใหม่นะครับ ซึ่งก็ยืมใครก็ได้เลยที่เลเวลสูงๆหน่อยนะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็คือยืมมิกะไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะใช้มิกะตัวเองก็ได้แต่เรียวแนะนำว่าถ้าเกิดเลเวลเรายังน้อยอยู่ ก็ใช้เป็นมิกะของเพื่อนก็ได้นะครับ อย่างน้อยก็เลเวลเยอะแล้วก็สามารถยืนได้ประมาณนึงอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถใช้เซรีนะของเราเองได้ไม่จำเป็นต้องเลเวลเยอะมากครับนะครับ ก็แค่จะมาแค่ย้ายตำแหน่งของมุสกิเฉยๆ แล้วก็ striker ของเราอย่างน้อยหนึ่งคนเรียวก็ขอสมมุติเป็นสักคนหนึ่งที่เลเวลน้อยๆแล้วกันนะครับ อย่างเช่นโนอาแล้วกันประมาณนั้นนะฮะได้ถือถือเป็นการจำลองไปด้วยว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนาะเลเวลสามสิบห้าเองโนอาเรียวนะครับ ก็ skill เริ่มต้นหลักๆ ก็จะเป็นสามคนที่เราใช้เป็นหลักแหละ ก็จะมีมุสกิ มิกะ แล้วก็เซรีนะนะครับ โดยที่เซรีนะเนี่ยจะมาเป็นทำหน้าที่เป็นคนเคลื่อนย้ายตัวมุสกิให้สามารถโจมตีได้ไกลขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะครับ ส่วนโนอาส่วนโนอานี่คือเอามาแถมเฉยๆ <laughs> ประมาณนั้นนะ ส่วนมิกะนี่ก็คือมายิงบอสตอนช่วงสุดท้ายเพื่อลดเลือดบอสประมาณนึงให้ทีมสองเรามาเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าบอสจะเหลือเลือดน้อยลงนั่นเองนะครับไปไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ยืมสองคนก็ใช้เงินเยอะหน่อย แปดหมื่น แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถชนะบอส Extreme ได้ก็จะได้เงินกลับมาทั้งหมด เจ็ดแสน นะครับ เพราะงั้นก็ค่อนข้างจะคุ้มทุนแน่นอนแหละเนาะไปกันเลยฮะหลักๆของปาร์ตี้นี้ก็คือมุสกิอย่างเดียวเลย ก็คือเนเซรินะกับมุสกินะครับ เพื่อเคลียร์มอนให้หมดเนาะ ส่วนสุดท้ายก็คือจะไปใช้มิกะช่วยตีตอนเชเซตที่ออกมาเป็นลูกบอลอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ ยิงได้ประมาณเทียบทีเดียวเท่านั้นเอง แต่หลักๆก็คือเอามิกะมาช่วยแทงไว้ในช่วงของการตีบอสเข้าไปนั่นเองนะฮะ ช่วงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งของมุสกิหน่อย เพราะว่ามุสกิจะยิงไม่โดนบางคนนะครับ ก็ลงมาข้างหลังหน่อย แล้วก็รีบกดเลยก่อนที่มุสกิจะเดินกลับไปนะฮะ ประมาณนี้เลยก็จะเหลือหนึ่ง หนึ่งหรือไม่ก็สองตัวนะ แต่ว่ามิกะก็ช่วยจัดการให้ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าขนาดโนอาเลเวลสามห้ายังยืนอยู่ได้เลยนะครับ เพราะมิกะช่วยเก็บให้หมดเนาะ แล้วเราก็เล่นอย่างนี้ไปเลยแหละ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงบอสเลยนั่นเองนะ ก็ย้ายตำแหน่ง ย้ายตำแหน่งมุสกิ แล้วก็รอยิงนะครับ อันนี้อาจจะต้องรอข้างบนก่อนเพื่อให้เร็วขึ้นนะครับ รอจากข้างบนเดินลงมาก่อนเนาะ ประมาณนี้น่าจะพอได้แหละนะครับ ก็น่าจะหายหมด นี่ก็ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะมุสกิเดินถอยหลัง แล้วก็ นี่จะต้องรอก่อน รออีกฝั่งหนึ่งเข้ามาก่อนนะครับ มุสกิเดินลงมายิง อันนี้ก็จะเหลือข้างล่างตัวหนึ่งแต่คงไม่เป็นไรเดี๋ยวมิกะช่วยเก็บให้ได้นะ ตรงนี้จริงๆจะใช้อีกรอบหนึ่งเลยก็ได้เพื่อความเร็วก็ได้นะ ประมาณนั้นเนาะ อ่าได้อีกรอบหนึ่ง ก็เรียบร้อยไปโนอาเกือบตายแล้วประมาณนั้นแต่ยังอยู่ได้อยู่นะ <coughs> ทีนี้ก็เหมือนเดิมเราก็ใช้แผนเดิมอะ ด้วยความที่เรานักเรียนมาแค่สี่คนเนาะมันก็เลย skill ก็เลยไม่ต้องใช้เยอะในการวนมาถึงมุสกิใหม่อีกรอบหนึ่งอะนี่ก็เป็นเหตุผลหลักว่าทำไมถึงเอามาแค่นี้เนาะ
大事に使ってください。
ปึ๊บนี่เหลือคนหนึ่งอะไรเดี๋ยวมิกะเก็บให้ได้นะ อันนี้จะอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ
具合の悪い方から。
เสร็จแล้วมันจะมีรอบสุดท้ายที่เป็นรอบที่สี่นะครับเราอาจจะต้องเก็บคอนิดนึงเพื่อให้มิกะสามารถใช้ skill ได้สองครั้ง ถ้าเกิดว่าได้สองครั้งก็จะกำไรประมาณนึงเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าได้ครั้งเดียวก็ยังโอเคอยู่เนาะ โอเคนี่คือ wave สุดท้ายนะอาจจะต้องรอเก็บคอร์สนิดนึงนะครับ แล้วค่อยยิงนั่นเองนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีคอร์สเอาไว้ให้โนอายิงตัว Chesed นะครับนี่น่าจะพอได้แหละก็อามุสกิเดินถอยลงมาได้เลยนะ แล้วก็จะรออีกสักแป๊บหนึ่งคอร์สใกล้ๆเต็มก่อนแล้วค่อยกดก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ก็ได้ แต่ถ้ามันจะเริ่มจะระเบิดตัวเองเมื่อไหร่ก็ต้องรีบกดแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่มิกะจะไม่รอดนะอันนี้พอได้แล้ว นี่ก็จะเป็นมุสกิ แล้วก็สามารถกดโนกดอ่ามิกะได้อีกรอบหนึ่งถ้าทันนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่น่าจะยิงได้สักสองสามทีก่อนที่เชเซตจะไปนะ
通れないよ。
เสร็จแล้วหลังจากนี้ก็คือพยายามเคลียร์มอนให้ได้สาม wave แล้วที่สองจะได้มาเล่นต่อได้ง่ายนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกสามสิบแปดวิน่าจะพอได้อยู่นะครับ <coughs> โอเค wave แรกหมดไป เอาไว้ได้อย่างน้อยสาม wave นะครับจะได้จะได้เล่นง่ายหน่อยสำหรับตีสองนะครับ นี่ตีที่สอง แล้วเคลียร์ wave ที่สามให้ได้นะครับ อ่าตีนี้เดี๋ยวมิวสกิย้ายลงมาข้างล่างเนาะสิบวิน่าจะพอทันอยู่ ประมาณนี้ ย้ายลงมาแล้วก็ยิงปุ๊บ ครบพอดี เหลือสองตัวได้อยู่ก็เดี๋ยวตี้หน้าเรามาเคลียร์เพิ่มอีกสอง wave ก็ได้อันนี้เหลือตัวหนึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าเคลียร์ wave นี้หมดก็จะก็จะสบายขึ้นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องเคลียร์สอง wave แหละประมาณนั้นนะครับ แต่ยังพอได้อยู่ <coughs> ตี้สองหลักๆก็จะยืมเป็นฮาซึมินะครับก็คือเป็น damage หลักเลยแหละสำหรับปาร์ตี้สองนะครับก็ damage ตอนนี้เหลืออีกสองล้านสามจริงๆถ้าฮาซึมิยิง cri เนี่ยก็ สามารถเอาชิเซะลงได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องลุ้นเลยเองข้อดีของบอสสหพันธ์รอบนี้คือเราสามารถยืมได้ตี้ละสามคนก็คือสามารถยืมสามสามได้เลยนะถ้าเกิดว่าใช้สองตี้เนาะแต่ก็จะเปลืองตังค์นิดหน่อยเพราะว่ายืมสามคนก็ใช้ตั้งแสนกว่าเนี่ยใช่ไหมนะครับ นี่ต้องมาเคลียร์สองตี้เนาะจริงๆก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีมุสกิอีกคนนึงก็ยืมก็ได้หรือว่า จะยืมเป็นคนอื่นเพิ่มก็ได้จะได้ไม่ซ้ำกันเนาะแต่จริงๆก็ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเหลือ wave เดียวเนี่ยเราสามารถ ยืมแท้งหรืออะไรมาช่วยยันไว้ให้ได้นะครับอย่างเช่นเราจะยืมมิกะอีกรอบนึงก็ได้นะครับนี่ต้องบอกมิกะมีคนให้ยืมเยอะแหละสำหรับรอบนี้นะน่าจะสบายๆมีคนให้ยืมแน่นอนเนาะ แล้วก็เราจะยืมมิสกิอีกรอบนึงก็ได้หรือจะยืมเป็นคนอื่นก็ได้นะที่มีนะครับ จริงๆก็เอามาแค่เคลียร์ wave เฉยๆ ส่วนคนที่สามที่จะยืมก็คือฮาซึมินะครับฮาซึมิชุดพละนะ แต่เราก็ต้องมีนักเรียนของเราเองหนึ่งคนไม่งั้นเล่นไม่ได้เนาะประมาณนั้น ก็อาจจะยืมเป็น ใครก็ได้สักคนหนึ่งนะ เอาเลเวลของเรียวที่ตัวเลเวลน้อยๆแล้วกันมิยูแล้วกันประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ special เนี่ยถ้าเรามีอาโกะถ้าเรามีอาโกะกับฮิมาริของเราเองเนี่ยก็พอใช้ได้เนาะหรือจะเป็นอาโกะกับ กับฮิกับโคทามะก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีฮิมารินะครับแต่แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเป็นอาโกะกับฮิมาริก็จะดีกว่าแหละเพราะมันน่าจะโอกาสโอกาสจบได้ง่ายเยอะกว่าเนาะหรือถ้ามีอาโกะคนเดียวเลยว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับประมาณนั้นเนาะแต่เป็นสองคนนี้ก็ได้จริงๆสองคนนี้เร็วเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะว่ามัน buff เพื่อนเนาะไม่ได้เกี่ยวกับว่า stat เยอะน้อยแค่ไหนนะครับ ไปรอดูกันก็ได้นะครับ <coughs> อันนี้ก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าเราเคลียร์ wave ที่สามไม่จบเนาะประมาณนั้นเนาะอาจจะต้องเคลียร์สอง wave ก่อนถึงจะถึงจะสามารถไปต่อได้นะแต่คิดว่าตี้นี้ ตัวยืมมาก็ใช้มุสกิไปเรื่อยๆแล้วก็ฮิมาริเพิ่มเร่งคอร์สอีกก็จะสบายขึ้นนะครับ skill เริ่มต้นก็เป็นมุสกิเพื่อมาเคลียร์ wave ก่อนก็ได้หรือจริงๆจะไม่เคลียร์ก็ได้นะแล้วแต่ก็คือปล่อยยิงไปเรื่อยๆก็ได้เพราะเรียกว่าฮาซึมิน่าจะพอยิงได้อยู่แหละ แล้วก็ฮิมาริอาโกะละกันประมาณนั้นนะครับ skill เริ่มต้นโอเคแล้วตอนนี้ตำแหน่งเอา มิกะน่าจะอยู่ บนสุดจะได้เข้าถึงก่อนเนาะประมาณนั้นนะครับไปได้เลยนะครับแสนสองก็ใช้เงินเยอะหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวก็ได้กลับมาเจ็ดแสนนะไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ อะไรเงี้ยอันนี้อันนี้เรียวเล่นพลาดนิดหน่อยคือมันจะเหลือสอง wave เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นจบเร็วเหลือ wave เดียวมันก็จะง่ายขึ้นกว่านี้เนาะประมาณนั้นอันนี้ก็ต้องเคลียร์ wave นี้ก่อน ซึ่งเมื่อสักกี่ตอนนี้มันก็จะนี่นิดนึงเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะประมาณนั้น
ちゃんの特製
โอเค อ่าอันนี้คือหนึ่งก็เหลืออีก wave หนึ่งประมาณนั้นเนาะ นี่เราก็ปล่อยมิกาเคลียร์ไปเลยก็ได้นะนี่ไงได้แล้วนะครับ จริงต้องบอกว่าพอเราเคลียร์ wave นั้นเหลือแค่ประมาณนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือไม่มากเนาะในการที่ทำให้บอสเชเซตเนี่ยเปิดคอออกมานะ นี่เราก็ใช้ฮาซึมิกับมิกะช่วยกันสองคนได้เลย ถ้าดวงดีฮาซึมิจะยิงตายเลยนะสองล้านกว่าได้อยู่นั่นเอง อันนี้ไม่คี <laughs> ว่านั้น ถ้าไม่คีแบบนี้ก็คือเอาใหม่นะเมื่อกี้คือฮาซึมิคือยิงไม่เข้าเลยเบาจัดๆนะก็เริ่มใหม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะ ก็อาจจะต้องหวังครีอาคายนิดนึงสำหรับรอบนี้ให้ฮาซึมิยิงครีนะฮาซึมิเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดว่ายิงติดครีเดี๋ยวจะแรงมากนะแต่ถ้าเกิดว่าตีติดไม่ครีก็คือแบบ แทบจะไม่เห็นมี damage เลยประมาณนั้นนั่นเองนะอาจจะต้องลองดูก่อนนะลองดูหน่อย โอเคประมาณนี้นี่ก็รอคอได้เลยรอบอสเชเซตเปิดคอเนาะ ก็ใกล้แล้วโอเคเปิดแล้วฮาซึมิ buff ไปให้ให้หมดเลยนะ
興味深い。
แล้วก็รอยิงเคลียร์ แป๊ะเหลือสี่แสนทีนี้จะเอามิกะซ้อนกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะน่าจะจบพอดี
あなたたちは通れない。
แปะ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 เรียบร้อยประมาณนี้เองอันนี้ก็เป็นวิธีการต่อสู้กับ <coughs> เชเซตสไตล์คนเล่นใหม่เนาะก็จะเห็นว่าเราสามารถใช้ตัวยืมสามตัวจบได้เลยนั่นเองนะครับประมาณนั้นเนาะ
これくらいは達成できないといけません。
ก็อาจจะต้องเสียตั๋วเพิ่มหน่อยหนึ่งตั๋วแต่ก็ คุ้มแหละ แล้วก็ยืมตัวเยอะหน่อยใช้เงินเยอะหน่อยในการยืมแต่ว่าเราได้กลับมาตั้งเจ็ดแสนนะแล้วก็ได้ของกลับมาเยอะแยะมากมายเลยว่าก็คุ้มค่ากับการลองเนาะประมาณนะครับสิบเอ็ดตั๋วกับเงินนิดหน่อยเพื่อแลกกับของ เท่านี้นั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นตี้สำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองเนาะ อ่ะต่อไปก็เป็นตี้ที่สองนะครับตี้ที่สองนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้ของผู้เล่นที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะอาจจะมีตัวพร้อมหน่อย แล้วก็มีตัวที่เลเวลสูงหน่อยเนาะ อย่างเรียวก็จะยืมมุสกี้ปีใหม่เหมือนเดิมนะเพราะว่าเรียวไม่มีนะครับหลักๆทีมนี้ก็จะมีวาคาโบะมุสกิปีใหม่อิโอริอิซุนะชุดว่ายน้ำฮิมาริแล้วก็อิโรฮะนะครับหลักๆก็เอาอิโอริมาด้วยมาช่วยเคลียร์นั่นเองนะครับอาจจะแบบว่า เป็นปืนเหลืองเนาะแต่ก็ยังพอช่วยเคลียร์ได้อยู่ damage ยังแรงอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากเลยเนาะอิโอริเนี่ย skill เริ่มต้นก็จะเป็นมุสกิปีใหม่อิโอริแล้วก็อิโรฮะนะครับโดยที่แท้งของทีมนี้จะเป็นอิซุนะว่ายน้ำซึ่งอาจจะต้องเคลียร์ลูกน้องให้เร็วๆหน่อยเพราะว่าอิซุนะเองก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ารอบไหนที่อิซุนะไม่รอดก็อาจจะต้องลองรีใหม่ดูนะแต่ตี้ที่สามารถจบได้ภายในตี้เดียวนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเล่นได้เล่นดีนะประมาณนั้นนะบางทีอาจจะไม่จบแล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าอิซุนะจะร่วงหรือเปล่านั่นเองนะ บางทีอิซุนะร่วงอาจจะต้องเริ่มเล่นใหม่นิดนึง
私もちょうど
เนาะนี่ก็ลงอิโรฮะ
いいもの持ってたんだ。
รอบที่สองนะครับแล้วก็ใช้อิริช่วยเคลียร์ไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอิซุนะจะโดน damage เยอะเนาะประมาณข้างบนๆหน่อยนะครับที่เล็ง จะทำให้ช่วยได้เยอะประมาณนึงเลยเนาะ
興味深い。
แล้วก็ใช้มุสกิช่วยเคลียร์ไปอีกรอบนึง
私も負けないよ。
จะได้ save save อิซุนะไว้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกคือหลักๆของปาร์ตี้นี่คือต้องรักษาอย่าให้อิซุนะร่วงไปก่อนเนาะ อิซุนะค่อนข้างบางอยู่ไม่ได้หนาขนาดแต่ก็ยังดีที่อิซุนะยังเลือดเยอะนะก็ ยังพอไถ่ๆไปได้เนาะ หลักๆพยายามวน skill มาให้ได้มุสกี้ไวๆเนาะอย่างจังหวะนี้รอก่อนก็ได้เพราะว่ามอนจะหมดแล้วนะไปรอใช้ wave สองดีกว่าเนาะ โอเคมุสกี้จะค่อนข้างสำคัญมากนะรอบนี้ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วก็นั่นก็จะเคลียร์ได้ไม่เร็วขนาดนี้แล้วอิซึนะจะไม่รอดเนาะประมาณนั้น โอเคอิโรฮะประมาณนี้นะเดี๋ยวอิโรฮะจะไปใช้อีกทีนึงก่อนที่บอสจะเปิดคอคือประมาณช่วง wave ที่สามนะจะพอดีพอดีกันเนาะ นี่ก็พยายามรีบเคลียร์ลูกน้องเพื่อรักษาอิซึนะไว้นะครับ โอเคนี่ wave หนึ่งประมาณที่ wave ที่ประมาณเคลียร์สักประมาณสี่ wave ก็ เชเซก็จะเปิดคอนะสำหรับการเล่นปาร์ตี้เดียวนะครับ นี่คอยยิงข้างบนไว้นะอิซึนะจะได้ไม่โดนหนักมาก นี่ wave ที่สามเนาะ พยายามช่วยอิซึนะเคลียร์ไว้ทีนี้ wave ที่สี่จังหวะที่อิโรฮะกำลังจะหมดพอดีเนาะรอยิงก่อนทีนึง แล้วก็ปล่อยอิโรฮะลงมาใหม่นะครับ ทีนี้ปาร์ตี้นี้ก็คือรอได้เลยเดี๋ยวรออิโรฮะระเบิดเนาะก็น่าจะพอดีแล้วเชเซก็จะเปิดคอพอดีเช่นเดียวกันเนาะ buff ให้วาคาโมะนะครับสำหรับฮิมาริเนาะ แล้วนอกนั้นก็คือใส่ทุก skill ลงไปที่บอสได้เลยนั่นเองนะแล้วก็มาลุ้นว่าบอสจะตายหรือเปล่า ถ้าบอสไม่ตายก็ยิงหน่อยนิดหน่อยก็พอไหวนะจะเหลือบอสประมาณ หกเจ็ด แสนประมาณนั้นนะจริงๆก็ไม่ต้องสนใจเข้าบอสไปเลยก็ได้นะแล้วมาดูว่าบอสจะตายหรือเปล่า ประมาณนั้น ก็คืออาจจะยิงเบาหน่อยแหละแต่ก็ไปได้เรื่อยๆนะทีนี้อิซึนะก็อาจจะไปแถวๆอาจจะร่วงแถวๆนี้นะแต่ตอนนี้บอสก็ใกล้ตายแล้ว ก็คือตอนนี้เนี่ยไม่ต้องสนใจแล้วว่าบอสจะโดน damage เยอะน้อยแค่ไหนนะยิงบอสอย่างเดียวไปเลยเนาะ
とどめだ。
ก็น่าจะจบได้เหมือนกันประมาณนั้นนะ เนี่ยเรียบร้อยนั่นเองนะครับ นั่นเองเนาะ หรือจะจบช้าจบเร็วหรือบางทีถ้าเกิดว่าโชคดีอาจจะจบภายใน รอบเดียวได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งทำความเสียหายเพิ่มเติมทีหลังเนาะอันนี้ก็จบได้ภายในหนึ่งตี้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นตี้สำหรับ ผู้ที่เล่นมานานแล้วแล้วก็อยากจะจบภายในตี้เดียวเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยครับผม ก็หวังว่าจะได้เจอกันในไลฟ์สตรีมนะครับบ๊ายบาย <laughs> ครับขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเรียวด้วยนะครับหวังว่าจะได้เจอกันในไลฟ์สตรีมนะ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย <laughs>